เสียงหนูแปลกๆไปเนาะเสียงหนูมันเหมือนแบบแก่ขึ้นแก่ขึ้นยังไงก็ไม่รู้อะ เออเออ
หูพี่ฟาง
หูไม่ได้ฟาแต่หนูว่ามีแรงพูดเปล่า เออเสียงเหมือนดวงแก้วอะ หนู
จ้า
ไม่ได้เล่นนานนะเนาะเรื่องเนี้ยเนาะชุดมันก็เปลี่ยนตามแล้ว เออเดี๋ยวเดี๋ยวเลิกคืนนี้ไปดูมือตานั่นแน่มีร้องปีงามตาย เอ๊ะ เออ เออ หนูหนูหนู
จ้า
ขยับหน่อยดิอะไรมันกัดหลังพี่ไม่รู้อะ เหม็นนะเหม็นจริงนะเหม็นจริง
อ๋อ
เป็นไรจ๊ะ
พี่อย่ามาทำหนูแรงสิจ้าหนูเจ็บ
มึงรู้จักมึงรู้จัก อ่าหนูคือพี่ช่วยหนูขนาดนี้แล้วหนูช่วยพี่หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ช่วยอะไรเลยจ้ะ
ตอบแทนพี่หน่อยอะเดินทางมาไกลอะพี่อยากได้ของขวัญจากหนูอะ
พี
ขอ่
จะเอาอะไร เหรอจ๊ะ
หนูอะไรพี่ก็เอามาเลย ขอหอมแก้มทีได้ไหมอะ
พี่จะออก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  จริงเลยจ้า
ช่วยพูดเร็วๆได้ไหมกูหนักมาก หอมจริงจ้าที่รักหอมจริง เอางี้นะเดี๋ยวพอพี่นับหนึ่งสองสามหันไปปุ๊บ mouth to mouth เลย ได้เปล่า
ได้สิจ้า
นับหนึ่ง นับสอง เหม็นว่าเหม็น เฮ้ยเหม็นเว้ย นับสาม
หอมสิจ้าพี่จ้า
ไม่เอาก็ได้ มันก็กู มึงแกล้งกูมา
ก็ไหนพี่บอกจะหอมหนูไง
ไม่เอา ไม่หอมแล้วผีเหม็น ผีเหม็นเหม็นผี ผี ผีเหม็น ผีเหม็นเหม็นผี
ไม่เหม็น
ตัวมึงมึงก็ไม่เหม็นนะเนี่ย กูบริโภคอ่ะกูเหม็นอ่ะ มึงจะเอากูแน่ใช่ไหม ได้เดี๋ยวเจอกู โอ้ นะโม นี่นี่เป็นไง รู้มากไอ้เหี้ย